ก็กล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกแคว้นกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพาทุกคนไปหาดาบกันนะครับ เราจะมาบอกกันว่าจุดเกิดมันอยู่ตรงไหน ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูก่อนนะครับว่า ดาบที่เรากำลังจะไปพาทุกคนไปหา มันคือเล่มไหน นี่นะครับ ดาบเล่มนี้เลย ดาบสีฟ้าๆเป็นดาบของอัปเดตปีใหม่นะครับ เวลาเกิดก็คือ 4:45 น.นะครับ ตามเวลาเกมเลยครับ rate ก็จะอยู่ประมาณ 1/15 นะครับ ก็ ไม่ยากไม่ง่ายครับ แงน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 ไปแล้วฮะ ตอนนี้ เรามาทางหน้าหมู่บ้านนะครับ เราก็จะสังเกตทางซ้ายมือนะครับ เราก็จะเจอกับสนาม PVP นะครับ เราก็ต้องทำการวิ่งเลาะสนาม PVP มานะครับ ทำการวิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นกับภูเขาลูกนี้นะครับ เราก็วิ่งตรงมานิดนึง เราจะเห็นกับซอกเขาตรงนี้นะครับ ขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็จะเจอกับดาบนะครับ ดาบอัปเดตใหม่นะครับ สวยงามมากเลยครับ โหดมากด้วย เราก็ทำการ เก็บมันเลยนะครับ เลย แล้วทำไมมันเก็บไม่ได้อะ เก็บแล้ว จะตกใจหมดเลย เราก็มาดูเงื่อนไขในการปลดล็อกกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมีเลเวล 260 นะครับ แล้วก็อัพค่าหมัด 300 เงินในการปลดล็อกอีก 25,000 บาทนะครับ ต่อมาเราก็มาดูรีวิวกันนะครับ เราจะลองรีวิวกันแบบไม่เปิดโหมดกันก่อนนะครับ ว่า damage ต่อฮิตมันเท่าไหร่ damage ต่อฮิตอยู่ที่ประมาณ 9,600 นะครับ ต่อมาเราจะลองมาเปิดโหมดดูนะครับว่า damage จาก 9,600 จะเป็นเท่าไหร่ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้ว่าผมกดผิดนะครับ จาก 9,600 นะครับ จะกลายเป็น 14,000 นะครับ เพิ่มมาเกือบ 2 เท่าเลยนะครับ จากนั้นเราจะมาดูว่าดาบนี้ cooldown กี่วินะครับ ดาบนี้ใช้เวลา cooldown 7-8 วินะครับ ดาบนี้จะทำความเสียหายเป็น damage หมู่นะครับ เหมาะแก่การฟาร์มนะครับ หรือบางคนก็จะเอาไป PVP ก็ได้นะครับ เพราะว่าดาบนี้มัน cooldown เร็วมาก วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ <laughs>